เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมครับ ราชกิจจานุเบกษา เผยประกาศกระทรวงมหาดไทย ยกเว้นข้อห้ามให้แรงงานกัมพูชา เข้ามาในไทยต่อได้อีก หก เดือน ด้วยเหตุผล มนุษยธรรมครับ เพราะมาตรการควบคุมชายแดนไทยกัมพูชา ยังไม่กลับสู่ปกติ ฟังดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่ถ้าดูสถานการณ์จริงตอนนี้ ชายแดนฝั่งกัมพูชา มีข่าวลือขบวนแรงงานลักลอบขนสินค้าหนีภาษี ขณะที่ฝั่งไทยเอง แรงงานในหลายภาคอุตสาหกรรมกำลังตกงาน และค่าจ้างถูกกดลงคำถามคือ มนุษยธรรมที่รัฐบาลบอกกำลังช่วยใคร แรงงานเพื่อนบ้าน หรือแรงงานไทยที่กำลังรอคิวทำงานกันแน่ครับ และในวันที่คนไทยหลายหมื่น ยังรอการช่วยเหลือ รัฐบาลกลับออกประกาศ เอื้อให้แรงงานเพื่อนบ้านอยู่ต่อแบบพิเศษ รายงานตัวทุก สามสิบ วัน แต่ไม่มีมาตรการชัดเจนว่าจะแก้ปัญหาแรงงานเกินโควต้า หรือแรงงานผิดกฎหมายยังไง ด้านประชาชนบางคนบอกว่า นี่คือการเปิดประตูหลังบ้านให้คนเพื่อนบ้านเดินเข้าออกได้สะดวก ในขณะที่เจ้าของบ้านเองครับ ยังไม่ได้กินข้าวเย็นด้วยซ้ำสุดท้ายครับ มันคือการตัดสินใจเพื่อความมั่นคงของแรงงาน หรือความมั่นใจทางการเมืองกับเพื่อนบ้านกันแน่